ได้เวลาแล้วครับ สี่จุดหก มาแล้ว ท่านพ่อ เดี๋ยวเราเปิดเพลง คอคอไว้ด้วย ครั้งที่หนึ่งมาแล้ว ไอ้เฮียม่วงมาแล้ว โอ้ ครั้งที่สอง นะโม ไอ้ ม่วงมา เอาตัวนี้ก็ยังดีวะไอ้เหี้ย ครั้งที่สามนะโม โอ้เหี้ยมาก กูสุ่มตัวละครไม่ได้สุ่มดาบไอ้เหี้ย ครั้งที่ไหนครั้งที่สี่ นะโม โอ้ย ม่วงอ้าอ้าโหโอเคโอเคกำลังอยากได้เลย ซี หนึ่ง สี่สิบโลนะ ครั้งที่ห้านะโม โอ้มันทำท่าเหมือนจะทองแต่ไม่ทองนะ กูคงได้ตัวนี้ ซี หก แน่เลย <laughs> ได้ทุกรอบเลย รอบที่อะไรแล้วรอบที่หก หกสิบโลนะ โอ้โคตรเหี้ยเลย เหี้ยสองรอบแล้วเนี่ย เจ็ดสิบโลนะโม ทองโอ้ อ่ะ ได้น้องเล่นเน็ตใช่ไหม สีสองละ แปดสิบโลนะโม เฮ้ยมามาแล้วมา มึงอย่าเป็นตัวอื่นนะ ใช่ไหม เฮลเย่ได้แล้วเว้ย ท่านพ่อ ท่านพ่อมาแล้ว ไปอาวุธต่อดีกว่า
浮世の風景は。
มา อาวุธต่อเดี๋ยวดูก่อนว่า โอเคทำไปแล้ว เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออยู่แค่แปดพันเอง นะโม โอ้ย โอ้โคตรเหี้ยนะ คือมีตัวละครแซมมาสักตัวสีม่วงกูก็ไม่ว่านะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย ยี่สิบโลแล้วนะ โอ้ยธนู เออก็ยังดีว่าไม่ให้ตัวอื่นใช้ บวกแรงคีด้วย เฮ้ยเฮ้ยก็เจ๋งเจ๋งอยู่ ครั้งที่สามน้ำมอไอ้เหี้ยม่วงมาเลย เฮ้ยดาบอะไรวะเนี่ย ดาบใหม่เหรอ อะไรอะ โซ โจมตีพื้นฐาน บวกบวกพลังชีวิต มันดาบของไอ้ ดาบของใครวะ เท่าไหร่เนี่ย ครั้งนี้ครั้งที่สี่มั้งสี่สิบโลมาน้ำมอ ดาบใหม่ดาบเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะได้ตัวนี้ตัวเว้ย ตัวนี้สีอะไรสีห้าแล้ว เออเนี่ยมันมีแซมตัวละครเลยกูก็ไม่ว่า นี่บางทีได้เอ้ยทองมา ทองมา โอ้ยเฮลเย่ครบ ไม่เสียแรงนี่ ตั้งหน้าตั้งตาเก็บมาสองเดือนอ่ะ โอ้เจ๋ว ตัวที่ใช่มันต้องคู่กับอาวุธที่ใช่ เจ๋ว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 โอเค เหลือว่ะเหี้ย เหลือสุ่ม ไข่น้ำเงินสักทีไง น้ำมา อุ้ยทองมาเว้ย ได้แล้ววะ โอ้ อะไรนะเขา เฮ้ยอาวุธนี้ก็ดีเนี่ยบวกอัตราคีหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย เจ๋ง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 